หย่ากันไปแล้วนะครับแต่เขายังโอนเงินให้เราทุกเดือนนะครับยังกลับมาได้ไหมคะนะครับโดยที่เราไม่ได้ขอเอ้ยแบบนี้กลับมาได้ครับนะครับถ้าเขายังส่งเสียเลี้ยงดูอะไรก็ตามแต่พวกนี้กลับมาได้ครับอันนี้ครูไม่อาจจะไม่ได้ทราบเหตุผลเบื้องลึกนะครับว่าทำไมยังโอนให้อาจจะเลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าเขาสัญญาไว้ก่อนว่าเอ้ยเนี่ยถ้าหย่าแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเสียอะไรก็ตามแต่พวกนี้นะครับหลายครอบครัวมันมีหลายเหตุผลแต่การที่คนจะกลับมาคืออะไร ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข วันนี้เขาขอหย่าเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วไม่มีความสุขคุณต้องทำให้อีกฝ่ายเชื่อให้ได้ครับว่าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุขผ่านอะไรบ้างครับ ผ่านคำพูด เวลาที่ได้มีการสนทนาด้วยกันคุณต้องมีประโยคขายฝันบางอย่าง มันต้องมีการขายฝันครับทุกอย่างในโลกใบนี้มีการขายฝันหมดครับ 2ถ้าอยากจะกลับมาได้เร็วกว่านั้นอีกความรักเกิน 80% ถูกหล่อเลี้ยงด้วยเรื่องของ บนเตียง คนไม่กลับมาถ้าเขารู้สึกว่ารสนิยมเรื่องนี้เราไม่ได้ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันจริงๆอยู่ใน27วิธีกระตุ้นความอยากจริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ให้คุณไปตอบสนองให้เขารู้สึกว่าคุณหาง่ายแต่จริงๆแล้วเทคนิคในการทำให้คนเสน่หาอยากได้ในตัวของคุณคืออะไรครับคือการยั่วให้อยากสนองไม่สนองนี่อีกเรื่องหนึ่งครับแต่หลายคนเข้าใจผิดคือการสนองความอยากเขาโทรมาต้องไปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนจะหิวกระหายโหยหาอยากได้อยากเจออยากพบอยากพาไปที่นู่นที่นั่นอยากเอาอกเอาใจมันเกิดจากคีย์อย่างเดียวคือการยั่วครับการยั่วคืออะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายมีประจุไฟฟ้าในร่างกายไม่เหมือนกันเพราะเนี่ยคนจะเสน่หาคุณก็ต่อเมื่อคุณกระตุ้นเป็นคือคุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครอะถ้าคุณรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วหน้าที่มันมีแค่ยั่วความอยากได้มันเป็นหน้าที่ของเขาการขับรถมาหาคุณมันเป็นหน้าที่ของเขาการเปิดห้องจองโรงแรมพาคุณไปเที่ยวณสถานที่นู่นนี่นั่นต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาครับ คุณมีหน้าที่เดียวคือยั่ว การยั่วอีกอย่างหนึ่งนะการที่คุณลดความสำคัญของเขาลงมาก็คือการยั่วอย่างหนึ่งจริงๆการไม่ตอบแชทเขาในบางเวลาก็คือการยั่วอย่างหนึ่งบางทีการไม่ตอบตกลงกับเขา ในบางเรื่องก็คือการยั่วอย่างหนึ่งวิธีการคือทำให้อีกฝ่ายหลั่งสารโดพามีนออกมาให้ได้มากที่สุดความตื่นเต้นออกมาให้ได้มากที่สุดครูคมจะยกตัวอย่างนี้สมมุติว่าเขาโทรมาครับเนี่ยเธอนะไปเที่ยวด้วยกันไหมถ้าคนยั่วไม่เป็นก็จะบอกเลยอ๋อไปค่ะ <laughs> วันไหนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยพร้อมแล้วไปเลยไหมนะครับแต่คนที่ยั่วจริงๆคืออะไรอ๋อ ยังไม่ confirm นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูตารางงานก่อนว่าไม่รู้ว่างหรือเปล่าไว้เดี๋ยวจะโทรไปบอกอีกครั้งหนึ่งนะนี่คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังยั่วครับอีกฝ่ายจะเกิดการลุ้นครับใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมครับ การลุ้นว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะได้ไปหรือเปล่าวะเฮ้ยขอให้ได้ไปทีเถิดในอะไรต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายมันต้องคิดแบบนี้ก่อนพอมันคิดแบบนี้เนี่ยโดพามีนมันหลั่ง พอโดพามีนมันหลั่งเนี่ยความอยากมันเริ่มมาแล้วความตื่นเต้นมันเริ่มมาแล้วเห็นไหม แล้วคุณก็โทรไป confirm อ๋อพอดีว่างอยู่นะแต่ว่าว่างเฉพาะวันที่คุณนัดมาเท่านั้นหรือว่าวันสองวันประมาณนี้ไม่เกินตรงเนี้ยอีกฝ่ายเย้นะครับมันได้ไปแล้วเว้ย จริงๆการลดความสำคัญคนมันก็เป็นการยั่วอย่างหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อเอาชนะใจคุณจำไว้ครับคนมันไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ต้องพยายามเอาชนะ มันไม่ต้องพยายามที่จะ ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะอยากได้มันไม่ชอบอะครับมันไม่ชอบอะไรง่ายๆสมองมนุษย์เพราะงั้นการลดความสำคัญของเขา ก็คือการยั่วอย่างหนึ่งมันมี49ข้อนะครับให้พิมพ์รหัสว่าครูคมให้ครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งเข้าไปในแชทของคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ